ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ มาพบกับช่อง Kanlayapha Madam อีกครั้งนะคะ ตอนนี้ เราอยู่ที่ ตลาดคลองพิไกรนะคะตำบลคลองพิไกรตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ปกติสองทุ่มครึ่งนี้ก็ จะปิด เล่นน้ำสงกรานต์แต่ว่ายังมีฝูงชนอีกมากมายวัยรุ่นอีกมากมาย รวมทั้งคุณนกด้วยนะคะ ยังไม่ยอมจบง่ายๆเราจะมาดูเหตุการณ์ต่อไปนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวดูติดตามกันเลยนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ว่าตำรวจจะจัดการกับ วัยรุ่นได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยว่า ตำรวจจะจัดการอย่างไรเพราะตอนนี้ วัยรุ่นก็ยังเต้นกันอยู่นะคะอ๋อเดี๋ยวเรามาดูกันเลย เรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ตำรวจก็ เริ่มไล่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีจัดการของตำรวจจะจัดการอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ แอดบีนกก็ยังอยู่ที่ ตลาดคลองพิไกรตำบลคลองพิไกรซึ่งมีการละเล่นสงกรานต์อยู่นะคะ ปกตินี้สองทุ่มก็จะต้องเลิกกิจกรรมการเล่นสงกรานต์แต่ตอนนี้นะคะสองทุ่มครึ่งจะสามทุ่มครึ่งแล้วนะคะ กิจการการเล่นสงกรานต์ยังไม่จบนะคะทั้งที่ตำรวจได้ทำการ
ว่ามันรั้นอ่ะเดี๋ยวเกิดความรุนแรง
มาแล้วมาแล้วนะสารวัตรมาเองนะไปแล้วไปแล้วสารวัตรอ่ะ
ตอนนี้นะคะ
เงียบละ
เพราะว่าเรามาดูวิธีจัดการของตำรวจนะคะ
เออ
ตำรวจมีการมาบอกให้ปิดเครื่องขยายเสียงแล้วแต่ว่ายังไม่ยอมปิดเครื่องขยายเสียงตอนนี้ ตำรวจก็ต้องเปิดวอเขาเรียกอะไร
เปิดบ่อไล่
เปิดวอไล่แล้วนะคะตอนนี้ตำรวจได้ทำแล้วนะคะ
อย่างนี้ทุกปีแหละ
โอเคนี่คือวิธีจัดการของ จราจรใช่ไหมตำรวจนะคะเพราะว่าสั่งให้ปิดแล้วไม่ยอมปิดนะ
เขาต้องควบคุมความเรียบร้อยไงความสงบ
ประพฤติความเรียบร้อยนะคะตอนนี้ตำรวจได้ทำหน้าที่อย่างถูกต้องแล้วนะคะ
ความสงบ สงบ
ตอนนี้ไล่แล้วฝูงชน
เงียบแล้วครับ
เสียงเพลงเงียบแล้วนะคะตอนนี้ ต้องไล่ไปแล้ว
นู่นไงนู่นไงเห็นไหม รถ standby อ่ะแบบ คนก็กำลังเพลิน
ตำรวจต้องใช้วิธี
เพราะว่า2 ทุ่มมันยัง
เสียงเพลงต้องเงียบสงบนะคะโอเค วิธี การปราบปราม โอเคนะคะ
เดี๋ยวเดินเอาเดี๋ยวเดินกลับแล้ว
กลับบ้านแล้วเหรอ
นี่ระวังรถเด้อตรงนี้มันสามแยกตรงนี้ระวังรถตรงนี้สามแยก
โอเคค่ะ ก็เสียงเพลงก็สงบลงเลยนะคะเพราะว่าตำรวจต้องใช้รถวอมาไล่ถ้าไม่ใช้รถวอมาไล่นั่นก็คือไม่ยอมจบนะคะ
นี่ถ่ายรถบอด้วยถ่ายรถบอด้วย
โอเคเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ
เขาไล่ตั้งแต่ตรงนู้นมาพอมาไล่ตรงนี้ตรงนู้นดังเห็นไหมน่ะ
เบื้องหลังนะคะก็คือรถตำรวจนะคะ มาไล่ ฝูงชนนะคะวัยรุ่นที่ยังไม่ยุติการเล่นสงกรานต์นะคะตอนนี้ก็โอเค ตำรวจได้ทำหน้าที่ เสียงเพลงสงบแล้วนะคะเรามาติดตามกันต่อไปว่า จะเป็นอย่างไร จากที่คุณนกสังเกตการณ์นะคะ
เขาเรียกว่ารักษาความสงบเรียบร้อย
มีการไล่มุมนี้นะคะมุมนี้เสียงดนตรีสงบแล้วนะคะแต่ว่ามุมนู้นนะคะก็ยังมีเสียงดนตรีอยู่โอเค ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก็เงียบ
เรามาดู
เดี๋ยวก็เงียบ
ว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจจะจัดการอย่างไรเรามาติดตามกันเลยค่ะ เบื้องหลังก็คือหวอตำรวจนะคะ ตอนนี้เสียงเพลงเงียบสงบแล้วค่ะมุมนี้เงียบสงบแล้วค่ะแต่ว่ามุมนู้นยังมีเสียงเพลงอยู่นะคะทุกท่าน โอเค
ระวังรถด้วยนะอ๋อ
ค่ะ ตอนนี้ ตำรวจก็ มา ดูความเรียบร้อยมาตรวจตาความสงบนะคะ แต่ สั่งปิดเครื่องเสียงทางด้านนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็ดังค่ะ เรามาดูว่าตำรวจของเราจะจัดการอย่างไร ติดตามกันต่อเลยค่ะ
ก็จะทยอยปิด
ค่ะ ตอนนี้เสียงเพลง เริ่มดังขึ้นอีกแล้วนะคะ เรามาดูกันว่า ตำรวจจะจัดการอย่างไรกับกลุ่มวัยรุ่นที่ยังไม่ยอมเลิกลาการเล่นสงกรานต์นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มแล้วนะคะ มาเตือนด้วยปากเปล่าแล้วนะคะ แล้วก็เตือนด้วยหวอแล้วนะคะ ก็ยังไม่ยุติยังมีการละเล่นกัน เรามาดูวิธี ปราบปรามเลยค่ะว่าตำรวจจะจัดการอย่างไรนะคะ โอเคติดตามกันต่อเลย ค่ะตอนนี้กลุ่มวัยรุ่นนะคะ ก็เริ่มสลายตัวแล้วนะคะ เริ่ม ที่เกาะกลุ่มกันก็เริ่มสลายตัวแล้วนะคะ ก็ต่างคนต่างแยกย้ายแต่ก็ยังมีหลงเหลืออยู่นะคะ เราก็มาดูกันต่อไปว่า จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ เมื่อ ตำรวจมาไล่แล้วนะคะ แล้วก็ตำรวจก็เปิดหวอไล่แล้วนะคะ แต่ว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ยังสนุกสนานอยู่ก็ยังเล่นกันอยู่นะคะยังเปิดเสียงยังมีการเต้นกันปะปาย เรามาดูกันต่อไปว่า เจ้าหน้าที่นะคะ จะจัดการอย่างไรโอเค เนาะเราติดตามกันต่อไปเลยค่ะ ไกล โอ้ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพลัง FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ